นี่ก็นี่สำหรับคนที่ทำงานที่นี่
อืม
เปิดร้านเปิดร้านเองอ่ะเปิดร้านเช่าเช่าที่ทำขายของอ่ะ
อืม
ก็มาเช่าอพาร์ตเมนต์แบบนี้
อืม ตอนนี้เราถึงเกนติ้งแล้วค่ะ เพิ่งลงจากกระเช้าลอยฟ้า ตอนนี้เป็นการรวมพลกัน เพื่อที่จะตกลงกันว่าใครจะไปยังไงอะไรยังไงนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปเล่นสวนสนุก บนเกนติ้งนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูว่าพี่อิ๋วจะไปกับเราหรือเปล่านะครับ
ไม่ไปค่ะ
ไม่ไปเหรอ
ไม่ไป เดี๋ยวพี่
กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
เราต้องลากไป
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ทักทายท่านผู้ชมจาก Genting Highland ประเทศ Malaysia นะคะทำไมถึงมา Genting Highland คำตอบก็ง่ายๆ คือมันเป็นโปรแกรมบรรจุอยู่ในทัวร์ค่ะ ครั้งนี้มาเที่ยว Malaysia กับกลุ่มนะคะ ไหนๆก็มาแล้วเราก็มาทำความรู้จักกันนะคะว่ามาถึงที่นี่แล้วเราสามารถทำกิจกรรมอะไรได้บ้าง Genting Highland อยู่บนภูเขาสูง ห่างจากกัวลาลัมเปอร์ ห้าสิบแปด กิโลเมตรนะคะ อากาศด้านบนค่อนข้างเย็น อย่างที่เห็นใส่เสื้อแจ็คเก็ตเลยค่ะ ดังนั้นจึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวสุดฮิตของชาวต่างชาติและก็ชาว Malaysia นะคะ ที่หนีอากาศร้อนๆจากด้านล่างขึ้นมาพักผ่อนในอากาศเย็นๆบนเขาค่ะ ฉะนั้นนะคะ ถ้าจะมาให้เอาเสื้อกันหนาวมาด้วย หรือถ้าจะให้ดีเช็คพยากรณ์อากาศมาก่อนจะดีที่สุดค่ะ เพราะว่าอาจจะมีฝนด้วยนะคะ การเดินทางก็จะนั่งรถจากสถานที่ที่ท่านเดินทางมา และมาขึ้นกระเช้าลอยฟ้าที่สถานีอัลฟานาสกายเวย์และสามารถค้างคืนบน Genting Highland ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าที่นี่มีหลายโรงแรมพอสมควรเลยค่ะ ด้านบนเขามีที่เที่ยวมากมายหลายแห่งนะคะ แต่ที่อยู่ในบริเวณของรีสอร์ทก็จะมี Skytropolis นะคะ Funland ซึ่งเป็นสวนสนุกกลางแจ้งในร่มขนาดใหญ่ มีเครื่องเล่นรองรับนักท่องเที่ยวทุกช่วงอายุเลยค่ะ ใครชอบอะไรที่ตื่นเต้นตื่นเต้นรับรองชอบแน่นอนค่ะ ก็ด้านซ้ายมือจะมีร้านอาหารของจินไทฟงนะคะ ที่เป็นติ่มซำของไต้หวัน แต่ช่วงนี้ยังเช้าๆอยู่นะคะ ยังไม่ค่อยมีคนค่ะ ตรงนี้ขายตั๋วค่ะ สำหรับ Sky Avenue Complex ซึ่งเป็น shopping mall บนยอดเขามีร้านค้าและร้านอาหารมากมาย และที่นี่มีจุดเด่นคือการแสดงแสงสีและไฟประดับยามค่ำคืนที่รู้จักกันว่า Sky Symphony นะคะ คือคาสิโนขนาดใหญ่เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครชอบเสี่ยงดวงก็เชิญได้เลยค่ะ มีกฎก็คือแต่งกายให้เรียบร้อยสุภาพนะคะ และเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีห้ามเข้าค่ะ สวนสนุกกลางแจ้งของเกนติ้งมีชื่อว่า Genting Sky World ค่ะ มีคนรอเข้ากันเยอะเลยนะคะ เพราะวันเปิดเวลา สิบเอ็ด โมง แล้วตรงนี้ก็คือที่ขายตั๋วค่ะ คนที่ยืนรอกันเนี่ยคือรอเข้านะคะ จริงๆแล้วบนยอดเขายังมีอีกหลายๆกิจกรรมให้ทำนะคะ เช่นเดินชมธรรมชาติ เที่ยวชมน้ำตก หรือไปเที่ยวหมู่บ้าน Gothong Jaya หรือแม้กระทั่งเล่นกอล์ฟค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนดาดฟ้าชั้นสี่นะคะ เรามาที่นี่เพื่อที่จะเห็นโอเวอร์วิวของสวนสนุกกลางแจ้งค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ